ไปไหน
ไป เยอะ
ไปทำอะไร ไหนให้อาหารปลาป้าอยู่ไหน
มายา
เอาไหนปลาอยู่ไหน
ไม่รู้
เทลงเลยลูก นี่ไปข้างหน้าให้ไปข้างหน้าให้แม่ลูกอุ้ม
มาตาข่ายข้างหน้ามา
ข้างหน้าค่อยๆเดิน
ไม่เอา
ตรงนี้ไม่มีปลา
เอาตรงอื่น
ใช่ใช่มาเดี๋ยวครับ
อุ้มอุ้มอุ้ม ไม่มีได้ไงเห็นไหม
บ้า
เอาลงไปสิ
ให้พ่อพาไปด้วย
เอาพ่ออยู่ไหนไม่ต้องใส่รองเท้ารองเท้าไปถอดไว้ตรงนี้แหละเอาลงไป
จะตก
ไม่ตกหรอก
จะขาแข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแรงไหมแต่
หนูก็ให้ตรงข้างๆสิหนูก็ไม่ต้องลงตาข่ายก็ได้
ฮะ
เอาให้ไว้ตรงนี้เลย ไหนดูสิ มันมีไหม
มีภาวะ
แต่ว่าปลายังไม่ออกมากินใช่ไหม
เทหมดเลยได้ไหม
ได้เทเลยแต่ว่าปลายังไม่มาใช่ไหมลูกต้องรอก่อน
ตาบอกว่าอร่อยจังเลย
ปลาบอกว่าอะไรจังแต่แม่ยังไม่เห็นมันออกมาเลย
ไปรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวมันก็ออก
ไป ใส่รองเท้าไปด้วย มันยังไม่มา อุ้ยมาแล้วมาแล้วแต่ไม่เยอะใช่ไหม
อยากบ้านอีกอ่ะ
<laughs>
แม่ตอนนี้ก็ต้องเอาของ
โอ้ระวังล้มค่อยๆเดิน
ป้าเป็นไง้
โอ ตัวใหญ่มากตรงนี้ มันอยู่ข้างล่าง เห็นไหมหนูนนเสียงมันอุ้ยนั่นเห็นไหมตกใจไหม
ไปเอาอัน
ตัวโตเลยไอมีสีเหลืองด้วย
โอ้โหตัวใหญ่มาก
อย่าไปไกลมานี่ หนูมา ให้ตรงนี้สิตรงนี้เยอะ ค่อยๆนะ มันกระโดดมากินของหนูไหม
นู่นไงปลาตัวเล็ก
โอ้ ตัวเล็กด้วยเดี๋ยวมันก็โต หมดยัง
หมดขวด
หมดขวด